สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามา ชมรถตบดินนะครับตัวสวยอันนี้เป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะ เครื่องน่าจะเป็นมิตซูนะพี่น้อง นะครับ87 cc มันแปะสติกเกอร์มาลอนซินอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่สภาพดีเลยคือเคลื่อนย้ายได้ง่ายครับก็คือยกกระดกหน้า กระดกเนี่ยให้หน้ามันลอยแล้วมันก็กิ้งได้ตัวนี้ก็พับได้นะครับตัวแฮนด์นี้พับได้ เอา 6,000 นะไม่รวมส่งนะพี่น้อง 6,000 ไม่รวมส่งหรือมารับเองก็ได้นะครับค่าส่งคิดตามจริงนะครับหมายความว่า ไปเก็บเอาหน้าบ้านนะค่าส่งนะตัวแต่ค่ารถเนี่ยชำระแยกนะครับ เนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่มากพี่เดี๋ยวผมจะลอง เดินแถวๆนี้นะฮะลองดูสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่อยู่ตรงแฮนด์นี่ นะครับอันนั้นก็คันเร่งง่ายๆ ไปมันก็จะไปของมันเรื่อยๆ นี่ครับ <coughs> ตบดินหน้าบ้าน เร่งใส่เลยก็ได้พี่ สี่จังหวะนะพี่น้องเครื่องเบนซินสี่จังหวะ เนี่ยเรียบเลย ดับเครื่องยนต์ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็สภาพโดยรวมคือสวยเลย
แจ๋วเลย
6,000 ไม่รวมส่งนะพี่น้องนะ นี่ฮะเครื่องยังใหม่ๆเลย ไอ้สวิตช์นี่ไม่ได้ใช้นะพี่นะตัดออกไปแล้วเอาไปใช้ตรงแฮนด์นู่นนะครับ เผื่อใคร มีประโยชน์ใช้อ่ะเหมือนเราอ่ะมาตบหน้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับถมดินใหม่ๆอย่างเงี้ยตบได้ ราคาไม่แพงมากสภาพดีด้วย 6,000 บาทไม่รวมส่งครับสวัสดีครับ